ครับวันนี้เราจะไป ทำ vlog กันที่ดอนเจดีย์ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปเลยเดี๋ยววันนี้ให้พี่สาวถ่ายให้ด้วย เจอกัน
ขอเร่งสปีดสักแป๊บ พบกับภาพอินเสิร์ตภายใน สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้นะครับกำลังจุดธูปจุดเทียนนะครับ เพื่อสักการะบูชาสมเด็จพระนเรศวรนะครับ หลังจากปักธูปปักเทียนเสร็จนะครับ ก็นำแผ่นทองนะครับมาปิดที่องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ต่อไปนะครับจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในนะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่จะเป็นเจดีย์อันเก่านะครับที่ได้ค้นพบ
ใช่อันนี้ยัง
การเดินนะครับให้เดินขวามือนะครับ โดย องค์เจดีย์นะครับจะอยู่ขวามือของเราตลอดนะครับ อ่า ตรงนี้มีแผนที่เมืองสุพรรณบุรีเมื่อก่อนด้วยนะครับ
อาณาจักรอยุธยาถือกำเนิดขึ้นณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง กัมพูชาและชายฝั่งตะนาวศรี
ทางใต้ ยึดกรุงหงสาวดีของมอญเป็นราชธานี แล้วแผ่อิทธิพลลงสู่ชายฝั่งตะนาวศรี
นั้น
ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นการจำลองนะครับการวางทัพของทั้งทหารพม่าแล้วก็ทหารของไทยนะครับตรงนี้
เช้าวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ขณะที่กองทัพหงสาวดียกจากตำบลตระพังตรุใกล้เข้ามาแล้ว
ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นการจำลองการสร้างเจดีย์องค์แรกขึ้นมานะครับ ในส่วนของทางด้านนี้นะครับจะเป็นประวัตินะครับการค้นพบเจดีย์นะครับองค์แรกนั่นเองหนีกันไม่พ้นนะครับ อาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับ เป็นผู้ออกแบบนะครับ แล้วก็เป็นคนปั้นองค์สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนะครับเมื่อเดินครบรอบนะครับ ก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เดิมนั่นเองนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ พิพิธภัณฑ์ในอนุสรณ์ดอนเจดีย์นั่นเองก็จบกันไปแล้วนะครับ วอล์กวิชาคติชนวิทยานะครับ โดยมาถ่ายที่พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นั่นเอง
ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกรบทัพปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด